ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับทีมงานของช่างสัมพันธ์นะครับ ดูครับ เป็นมีดแคมครับ มีดแคมหลังแอ่นนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับ ดูสันครับ สันนี่ห้ามิลครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ ตรงหัว ตรงโคนอยู่ที่ สองจุดสาม ครับ ดูด้ามครับ ความยาวของด้ามอยู่ที่ ห้าจุดห้า ครับผม เป็นไม้ประดู่นะครับ ครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เดี๋ยวทดสอบความคมให้ดู เป็นมีดใช้งานทั่วไปมีดเดินป่านะครับผม ดูครับ ครับผมเล่มนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย นะครับ เก็บเงินปลายทางครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ